สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ช่องช่างปัญญาพาทำทุกท่านครับ วันนี้มารีวิวเวฟ125 ปี 46 เป็นหัวเถิกแท้ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ รถเดิมๆ รถเครื่องดีแต่ว่าเขาเก็บงานมาบ้างแล้วนะครับ ก็เหลืออีกไม่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ เป็นรถปี 46 พี่น้อง 3 จุดบ่เชื่อม เครื่องผมว่ามันบ่เคยแกะล่ะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับ ชุดสีแท้ติดรถนะครับ แต่ว่าเขาใส่ใหม่หลายชิ้นนะครับ แต่ว่าก็น่าจะเป็นแท้คือกันนะครับ เพราะว่ามันก็มียี่ห้อมีตราจั่งซี้นะครับ ตรวจเช็คเรียบร้อย 3 จุดบ่เชื่อมนะครับ เพิ่นก็ทุ่มทุนสร้างอยู่ครับ ใส่ตะกร้าแท้มาอยู่เด้อครับนี่ ระบบไฟใส่ได้ครบนะครับ ไฟเบรกไฟเลี้ยวแตรกะแบตมีแต่ดังนะครับ ไฟต่ำไฟสูงใส่ได้นะครับ เบาะหุ้มมาใหม่นะครับ ตัวนี้บ่แม่นสตาร์ทมือเด้อครับ เพิ่นใส่ไว้หลอกซื่อๆนะครับ เพิ่นเอาแตรแบบนี้ล่ะ มาใส่ แต่ว่าใส่มาข้างนี้นะครับ ตำหนิก็มีเบาะนี่บ่มีกุญแจเปิดนะครับ ใช้มือเปิดเอานะครับ อยู่บล็อกเพิ่นเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เบาะหุ้มมาใหม่ครับ เบาะล็อกได้อยู่นะครับ แต่ว่ากุญแจเปิดยังบ่มีนะครับ ถังก็ใสอยู่นะครับ ชุดสีบ่แตกหักนะครับ ชุดสีสวยอยู่นะครับ รถเพิ่นเก็บงานมาใหม่บ้างแล้วนะครับ หมายถึงว่าเฉพาะรูปลักษณ์นะครับ รูปลักษณ์อย่างเช่นพวกชุดสีพวกภายนอกมันนี่นะครับ แต่ว่าเครื่องนี่ผมเบิ่งผมว่าแม่นเพิ่นบ่เคยแกะนะครับ เครื่องครับ เครื่องท่อนล่างนี่บ่เคยแกะแน่นอนนะครับ มันยังเดิมๆเหมือนอยู่นะครับ เครื่องสวยอยู่นะครับ เครื่องกะแห้งๆนำนะครับ เป็นดิสเบรกหน้าหลังดำนะครับ เบรกทั้งสองก็ใส่ได้ปกตินะครับ เอาเซียนทั้งหลายก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เป็นคาบูเดิมกองเดิมนะครับ บางคนหนาใหม่ๆเลยครับ ชุดสีครบบ่แตกหักนะครับ เบรกหน้าหลังใส่ได้ครับ เอามา ครับเข็มไมล์ใส่ได้นะครับ ไฟเกียร์ขึ้นนะครับ ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์นะครับ ขี่ไปไมล์ก็ขึ้นได้แต่บ่ขึ้นแต่เกียร์น้ำมันนี่ครับ แต่ว่าไฟขึ้นอยู่แต่ว่ามันเปื่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เสียงก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง กระจกมันดังนะครับ รุ่นนี้มันเปิดไฟได้นำนะครับ เปิดไฟแล้วนะครับ ไฟต่ำไฟสูงใสปิ้งเลยครับ ปิดไฟก็ได้นะครับ เปิดไฟครับ ไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยว ข้างหลังก็ออกนะครับ ไฟท้ายก็ออก นะครับ เสียงก็จะมีประมาณนี้นะครับ เสียงนี่ผมคิดว่าเป็นเสียงคลัตช์นะครับบ่แม่นเสียงโซ่ราวลิ้นบ่แม่นเสียงวาล์วนะครับ เป็นเสียงคลัตช์นะครับ อาจารย์ใดแก้ปัญหาคลัตช์ได้เนียบเนียนก็ รับจัดไปเลยนะครับ เพราะว่า คลัตช์ดังเฉยๆนะครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องดีบ่ลื่นบ่หอนบ่ควันนะครับ เครื่องนิ่มๆครับ บ่ผุนะครับบ่มีบ่ผุนะครับ ขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับ ภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ รถรวมๆกับรถงามอยู่นะครับพี่น้อง ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ เบอร์โทรติดต่อกับเบอร์ 0612812594 ส่งได้ทั่วไทยนะครับผม ราคาที่ลงไว้ก็คือ 15,500 นะครับ สนใจติดต่อสอบถามต่อรองได้ส่งได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดต <laughs> รีวิวคันนี้จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตคันที่ผ่านๆมานิดนึงนะครับ ชาลีกะไปแล้วนะครับ ไปทางภาคกลางนะครับ กะจะจัดส่งมื้อนี้นะครับ ส่วนเวฟร้อยคัน 6,000 กว่านั่นกะยังอยู่นะครับ มีแต่คนถามแต่ว่ากะบ่ทันได้ขายนะครับ คันที่รีวิวก่อนหน้านี้นะครับ ยังว่างอยู่นะครับ ไผหารถราคาเบาๆ ขี่ไปไฮ่ไปนาเข้าฮั้วเข้าสวน กะคันนั้นเลยครับ เวฟร้อย คันที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณก่อนหน้านี้ 3 มื้ออะครับ เป็นเวฟร้อยราคา 6,000 กว่าๆ นะครับ กะต่อรองได้สอบถามได้ส่งได้นะครับ เอา ส่วนท่านใดสนใจกะติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ส่วนคันอื่นๆ ที่รีวิวมาก่อนหน้านี้ พี่น้องกะค่อยๆ เลื่อนๆ ไปเบิ่งนะครับ สนใจคันใดกะไปเม้นสอบถามได้ หรือโทรมาสอบถามได้นะครับผม ผมก็จะไปตอบในคอมเมนต์ แล้วก็จะพูดคุยกันได้นะครับผม ส่วนคลิปนี้มื้อนี้ก็จะได้นำรายการจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยากการยากงานหลายอย่างหลายอัน มื้อนี้ก็เลยมารีวิวสวยแหน่จักหน่อยครับผม บ่สวยละเที่ยงกว่าๆ แล้วครับ จะบ่ายโมงแล้วนะครับมื้อนี้ หรือบ่ายโมงกว่าแล้วก็บ่จักครับ มานั่งรีวิวอยู่นี่โดนเติบแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ส่วนสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับ ทางช่องช่างปัญญาพาทำก็สิได้หารถเดิมๆ ดีๆ มาให้พี่น้องได้ชมในคลิปต่อๆ ไปนะครับผม รีวิวมาจะจบแล้วก็จะบอกราคาอีกเทื่อนึง เพราะว่าท่านเพิ่นเบิ่งบ่จบเด้ เพิ่นเบิ่งคราวหนึ่งเพิ่นก็จะรีวิว เพิ่นก็จะรีวีดไปมาเบิ่งตอนจบนะครับ ก็สิมาถามผมว่าราคาจักบาท ที่จริงในคลิปอะผมบอกราคาบักหลายเทื่อครับ คือจั่งว่า 15,500 จั่งซี้ ราคาคันนี้ 15,500 จั่งซี้นะครับ เพิ่นก็จะฟังบ่ บ่ตรงกับรีมาบ่ตรงกับเฮาลงราคาจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็จะบ่ฮู้เพิ่นก็จะไปถามในคอมเมนต์ว่า ราคาจักบาทรถอยู่ไสอิหยังเบอร์โทรขอเบอร์โทรแหน่ก็สิประมาณนี้นะครับคำถามที่ประมวลมาก็จะมีส่ำนี้นะครับ 1ราคาจักบาท 2 <laughs> อันขอเบอร์แหน่3รถอยู่ไสนะครับก็สิประมาณนี้นะครับก็สิตอบ3คำถามนี้เลยนะครับรถคันนี้ราคา 15,500นะครับรถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับ เบอร์โทรก็คือเบอร์ 0612812594 นะครับ ช่างปัญญานะครับ สำหรับวันนี้ก็จะขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ